เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของรายการเรียลลิตี้โชว์ชื่อดังของเมืองไทย The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ล่าสุดกับโปรเจกต์พิเศษ อัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star ที่มีขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและแทนคำขอบคุณแฟนๆ ที่ส่งแรงเชียร์แรงใจกันมาตลอด 10 ปีเต็ม ผ่านบทเพลงรักความหมายดีๆ ในเพลงรักของฉันนั้นคือเธอ ที่ได้ 50 ศิลปิน The Star จากทั้ง 10 รุ่น มาร่วมถ่ายทอดด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความรัก ความอบอุ่น ที่พวกเขามีให้แก่กันและกันค่ะ
วันนี้พวกเราเดอะสตาร์นะครับทั้ง10 รุ่นนะครับก็มารวมกันนะครับถ่าย MV นะครับ10 ปีครบ1ทศวรรษแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่าอะไรครับคุณกันครับ
รักของฉันนั้นคือเธอครับ
นี่นะครับก็จะบอกเล่านะครับความตอบแทนสิ่งดีที่ทุกคนอยู่ด้วยกันมา 10 ปีแล้ว
ครับผม ให้กับแฟนๆด้วย
ให้กับแฟนๆไงครับ
ใช่ครับ
ก็เรื่องราวก็จะเป็นการพูดถึงบ้านของเราที่พวกเราเอาจริง ๆ ก็คือการร่วมสร้างบ้านของพวกเราตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 10 นะครับก็พวกเราสร้างมาด้วยความรักก็คือทุกๆ อย่างเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่น ความแข็งแรงของบ้านเราที่มีจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเต็มไปด้วยความรักแน่นอนครับผมกับบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวของ MV เพลงนี้นะครับ
สามารถติดตามมิวสิกวิดีโอเพลง รักของฉันนั้นคือเธอ ได้ในวันที่ 24 เมษายนนี้ รวมถึงอีก 2 บทเพลงรักจากกันนภัทรในเพลงกาลเวลาและโดมจารุวัฒน์ในเพลงหนึ่งหัวใจ และยังมีเพลงรักความหมายดีๆ จากพวกเขาที่รวบรวมไว้ในอัลบั้ม 10 Years of Love บทเพลงรักจาก The Star เร็วๆนี้ห้ามพลาดค่ะ
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีเราจะอยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
1 2 3 เย้1 2 3.